เล็กมากนะครับ
มันหมดเข้าใจไหม
นะครับอยู่ในช้อนนะครับ นี่ไข่ลูกเล็กนะครับเพราะว่า
ไฟหมดแล้ว
เราจะลองกินดู
ตะเกียบมาอันนึงไง
ว่าจะอร่อยขนาดไหนวันนี้กินหมูกระทะนะครับก็นี่นะครับ
เร็วไฟจะมอดแล้ว
นี่ มันจะอร่อยขนาดไหนนะครับเพราะว่า ไม่เคยกินนะครับลูกเล็กขนาดนี้ ไก่ไข่ มันมีลูกหนึ่งที่เล็กกว่าเพื่อนอันนี้ขนาดที่เขาปอกมาแล้วนะมันยังใหญ่นะครับใหญ่อันนี้ น่าจะประมาณลูกลำไยนะ นะ
ไข่นกกระทาไข่นกกระทา
น่าจะประมาณไข่นกกระทา เล็กมาก วันนี้จะลองชิมดูที่ว่าจะแซ่บขนาดไหนนะครับ นี่ครับ ลองชิมดู ใครเคยกินไข่แบบนี้บ้างนะเดี๋ยวจะเทาะแล้วนะครับ
อะไร อะไร
ไข่เล็กนะ ไข่ไก่ไข่นะเนี่ยแต่มันมันเล็กนะครับมันเป็นลูกเล็ก ลูกเล็กพิเศษนะครับนี่นะ ขนาดเราเอาเข้าไปใส่ในเปลือกตรงนี้ก็ยังได้เลยนะครับมันเล็กมากนะครับ เอาไปใส่ในไข่ อืม นี่นะครับอืมไข่เล็กนะครับเทออกมานะครับ เล็กมากนะครับ เดี๋ยวจะลองกินดูนะครับ อืม นี่นะครับ
ผ่าน
นี่นะครับ ไข่มัน เล็กมาก ไข่ลูกนี้
ของอีกหนังมัน
มันหมดแล้ว
สีขาวอ่ะ
เล็กมากนะครับ
มันหมดเข้าใจว่ามันหมดแล้ว
เดี๋ยวจะลองเทาะกินนะครับ
อะไรอ่ะมันหมดแล้วอ่ะ
นี่เราจะมาเอาใส่หมูกระทะเลยนะครับ
เอออย่ามาไอใส่ ตะเกียบหล่น
โอ้ทำไมมันทุบยากจัง
อะไรอะไปทุบอะไรอย่างนั้นเนี่ยโอ้พลอย
โอ้ทำมือ ทำมือเดียวไม่ได้นะครับ
อุ้ยมันไข่สีขาว
ฮะขาวอย่างเดียวเนี่ยไหนดู โอ้โหเอาขาวอย่างเดียว
มัน มันไม่มี
ไข่แดงมั้ง
มันไม่มีไข่แดง
ข้างในไม่มีไข่แดงนะครับเออมีหน้ามันลูกเล็กมันก็เลยไม่มี
มันเป็นไข่อะไรอ่ะ
เออแปลกนะ
มันไม่มีไข่แดง
เอาทุบออกมาไม่มีไข่เหลืองเลยนะครับ เดี๋ยวลองลองย่างดูว่ามันจะสุกเป็นลักษณะแบบไหน
เพิ่มเอาหมูไม่เอามันได้ป่ะ
เอาเอาหนังแค่เดียวนะ
เออมีแต่ไข่ขาว
มันไม่มีหนังแล้วมันหมด
เราจะลองชิมดู
เอาไปทุกคู่ไม่มีละไม่มีละ
สีขาวอ่ะ
ไม่มี
เดี๋ยวเติมเติมถ่านนะครับเดี๋ยวจะ ย่างให้สุก อืมเอาผมหายไปไหนละ นู่นไปอยู่ทางนู้นนะครับใกล้จะสุกแล้ว
เอาถ่านมาใส่หน่อยดินวลขอถ่านหน่อยข้างหลัง
หืม กิ้งไปฝั่งนู้นแล้วนะ อ้าวไปไปนู่นหนึ่งละอ้าววนมาทางนี้ละ ไข่ขาวมีแต่ไข่ขาวนะครับไข่เหลืองไม่มีนะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับว่าจะมีแต่ไข่
มันเป็นอย่างนี้หมด
เติมเตาก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะย่างออกมาเดี๋ยวจะลองชิมดูด้วยว่าจะอร่อยขนาดไหน ไม่เคยกินไข่ลูกเล็กขนาดนี้ อืม นี่นะเติมเตาก่อนนะครับ ยกมา อืมอืมวิ่งมาทางนี้อีกแล้ว มันมีไข่เหลืองไหมยักษ์ ไข่เหลืองไม่มีใกล้จะสุกหรือยัง อืม
มีอยู่นิดหนึ่ง
ใกล้จะสุกแล้วนะครับ
บีบมือเดียวให้ดูดิ
อืมนี่ยังกินเนี่ย
มันนี้ไม่มีแรงเลยว่ะ
ปื้มไม่กินหน่อยน้ำส้มอ่ะ
บาบาดิกเดกบาบาดิก
เอาน้ำส้มไหมปื้ม
เอา ไอ้ดูดิ ไอ้กุ้งดูดิดูมันดีฝังงอเลยอะ
น่าจะสุกแล้วนะครับเดี๋ยวจะตักมากิน sample นะครับ
จะบ้าจะไข่อะไรยังไม่สุกโอ้ยมนที่อย่ามั่วซั่ว
นี่นะครับ
มันยังไม่ไข่ยังไม่สุกเลย
เล็กกว่าช้อนนะครับ
เอามาต้มก่อนมันยังเป็นวุ้นอยู่เลย
ยังไม่จบ
มันหยดใหญ่เลย
ยังไม่สุกนะครับ
เออถ่านมันไฟมันไม่มีจะสุกได้ไงล่ะ
ใกล้จะสุกแล้วนะครับ
ใส่แล้ว
แต่มันก็เหมือนมีไข่เหลืองอยู่แต่มัน
ก็มันยังไม่โตเต็มที่
มันจืดจืด
ลูกมันเล็กนะ กินหมดแล้วเทใส่
น่าน่าจะสุกแล้วนะครับ เดี๋ยวนางนางยักษ์จะเป็นคนเปิดพิสดารนะครับ กินไหมยักษ์ สุกแล้วป่ะนี้
ยัง
โอ้โห
ข้างในเนี่ยเป็นวุ้นเนี่ย
นั่นแหละมันแซ่บ
ใส่มันเลย
นาคาบาวาดิกคาบาบาดิก
อืม
ไข่สุกยังมน
อืมเนี่ย จะลองเปิดพิสดารดูสักครั้งนะครับ ครั้งแรกที่กินไข่เล็กนะครับ
ไม่มีอะไรกินแล้ว ไม่มีอะไรให้กิน
เล็กมากนะ อืม นี่เนี่ยไข่ทั้งลูก เล็กมากเดี๋ยวจะลองสวาปามดูนะครับ เล็กมากนะครับ เล็กกว่าช้อนอันนี้ไข่ลูกเดียวนะครับอยู่ในช้อนนะครับ งั้นเราจะลองชิมดูนะครับ อืม อืม เหมือนกับกินวุ้น ไม่แข็ง ไม่มี
ล้างน้ำร้อน
ไม่มีไข่เหลืองนะครับ หมดเกลี้ยงเลยนะครับ
มนให้ตากล้องไหม
เม็ดหัวเนี่ย
ไม่ต้อง ขี้เกียจจ่ายตังค์
ไม่ต้องจ่าย
อะไรโคกเกี้ยง